สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีหนังสือภาษาไทยมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ นี่เลยค่ะ เล่มกออากา เป็นหนังสืออ่านภาษาไทยในระดับชั้นอนุบาล3นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดหนังสือไปหน้าที่ 19 ได้เลยค่ะ
สระเอา เอา อ่านว่า เอา เตา อ่านว่า ตอ เอา เตา ตอ เอา เตา ขอ เอา เขา สอ เอา เสา กอ เอา เกา ขอ เอา เขา งอ เอา เงา ฉอ เอา เฉา ดอ เอา เดา ตอ เอา เตา ถอ เอา เถา ทอ เอา เทา นอ เอา เนา บอ เอา เบา มอ เอา เมา รอ เอา เรา สอ เอา เสา หอ เอา เหา อ เอา เอา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ